อ้ายยักษ์
ครับ
ให้สอให้ถามแหน่เถาะ
เออ
อันรู้จักกันมาโดนแล้วแต่ว่าหั้งบ่บ่กล้าสอ
มาสอโลดมื้อนี้
บ่กล้าถามแต่ว่ามื้อนี้ขอสอขอถามแหน่เด้อ
เปิดใจทิดยักษ์โลดมื้อนี้
ให้เปิดใจซะเถาะเนาะ
ครับ
มื้อนั้นเปิดใจสายัณห์เนาะ
อัน อัน อายุอานามก็สิพอรู้จักแล้ว แต่ว่าอันแนวอยากรู้จักนะก็คืออันเรื่องอันเรื่องโรงเรียน
เออ
ได้ไปเข้าโรงเรียนบ่
โรงเรียน
ป.หนึ่งฮอด ป.สี่จบม.
ได้เรียนบ่
สามนำเขาบ่ได้เรียนส่ำใดหั้นนะ
ป ถึงปสี่ครับ
โอ้ ป.
ปสี่
หนึ่งฮอด ป.สี่อยู่
ครับ
จบ
อ๋อ
อ่านออกเขียนได้
ได้อยู่
โอ
ม้สามนี่ได้เรียนได้ไปนำเขาอยู่บ่มสาม
คักคัก
มสามขึ้นไปเรียนอยู่ซื่อ
เอา ป.หกเด้ซั้นไปลัดเอา ม.สามเลยบ่
ลัดเอา
โอ้
คือมีพี่น้องเป็นครูนะ
โอ้
คืออยากขึ้นไปชั้นใดก็ขึ้นเอาโลดนะ
โอ้ จั่งซั้นดอกติ
ครับ
อ้าวบ่แม่นไปหามักผู้สาวรุ่นเอื้อยบ่ซั้นหึ
บ่แล้ว
บ่มี
ฮะ
มันมาครูพู้นแหล้ว
ติ
สิธรรมดาติ
โอ้ยสมพอใส่สูทครูวันอาทิตย์
ดีตั่วบ่ไปเรียนโรงเรียน อั่น พี่สาวน้อยมึงสิไปมักเพิ่นแต่กี้
โว้ จักแล้วหาถูกชะตากันเนาะ
เออ ผู้งามแท้เดะแต่กี้
เอ อแต่เป็นสาวก็ผู้งามเติบอยู่เดะ
เออ
ไผเห็นก็มักโลดเดะคันพ้อกับอ้ายยักษ์ย้านแม่นเป็นเนื้อคู่กันอยู่
ว้าย
หรือจะว่าจั่งใดสบตาแหน่
เออ ไปโรงเรียนก็เอาใส่ถุงหูหิ้วไปบัดนี้
ใส่กระเป๋า <laughs> ทางหนึ่งพายกระเป๋า
แขวนอูไว้บัด ให้เด็กน้อยไปกวย กวย กวยผัว
โอ้ย
ก็ขี่จักรยานนั่นตั่วไป
บ่
โอ้เพิ่นสิไปคนละเทื่อ
โอ้ สิไปคนละเที่ยเอา
อืม
ก็ให้เพิ่นใส่ถุงหูหิ้วไปแล้วก็แล้วเนาะ
ลางเที่ยก็ย่างเอา
ย่างเพิ่นก็ระวังนำมึง เพิ่นคิดนำมึง เอ้าเนาะห่าหมาคาบนำทางเฮ็ดจั่งใด
นั่นก็สองโลกว่าหั้นแหล้ว
คาบ
โอ
บ่ โอ้ อยู่บ้านนี้ว่าซั่นเถาะย่างเอา
้ อ๋อย่างเอาสองโลกว่าปาดย่างเก่งตัวนี้เนาะแข็งแรง
อยู่โรงเรียนนี่มีผู้สาวจักคน
บ่มี
มา
มีแต่ครูหั้นล่ะ
โอ้
บู๊
มาได้แท้
ไปมักผู้เดียวกันกับ อั่น ผอ. โอ้ จั่งว่าเขาไล่มึงออกนั่นล่ะ
แม่นอีหลีบ่ล่ะ
บ่แม่น
มักผู้เดียวล่ะติ อันแซ่บบ่ก่ออันเห็นซดบะหมี่โกกๆอยู่วั่งหนึ่ง
แซ่บอยู่ครับ
บ่ข้าวหยังเช้าหรือเที่ยงหรือแลง
ข้าวเที่ยง
โอ้ข้าวเที่ยงมีแรงแล้ว
อืม ยามมื้อแลงไคแหน่บ่ได้เฮ็ดยาก
อืม
กินหัวอาหารปลาดุกอยู่หั้น
บ่
บ่
ว่าแต่เห็นหน้าไอ้ยักษ์มานี่ได้หัวโลด
บอกพี่น้อง FC แหน่เว้าเป็นบ่
เห็นอยู่
เออก็จั่งซั้นแหน่แหม
เบิ่งให้แหน่เด้อ
นั่น ติดตามยักษ์ไซได้
ติดตามได้
ทางช่องอาจารย์จำลองลิ้นเงิน
เอา
เออ ช่องสายัณห์เขาหูจักแล้วว่าอยู่นี่อย่าลืมแฟนคลับ ทางช่องนั่นก็ให้กำลังใจทิดยักษ์นะเด้อเออ
ติดยากผู้สาวหนีไปจักคนแล้ว
นี่ นี่ก็หนีคือกัน
เอ๊ะ นี่คือกัน
ว้าย สะพอได้มาอยู่นำกันเนาะ
เอามาโฮมกันอยู่นี่ล่ะ ผู้บ่าวโสด
เล่า เล่าสู่ฟังแหน่
อืม
บ่รู้เรื่องเด้นี่
อืมอายุ อายุ
เห็นหน้ายิ้มยิ้มอยู่เนาะ
อายุเท่าใดแล้วก็
สามสิบ
สามสิบ
อายุอานามสามสิบพอด
อืม อีกอีกเจ็ดปียังบ่ทันได้เอาใส่เออเอามาอยู่นำตั้งแต่
ี
เปิดวงล็อกแปดแสน
โอ้
สนุกสิงห์มาศ
อ๋ออ๋ออ๋อล็อกแปดแสนสนุกสิงมาก
ละแหลมไปพ่อ
ค่ะ
อืมมันติดดังอยู่เขาก็เลยปลดมา
เว้นไป
บ่พ่ออยู่ไสซั่นน่ะ
ไปอันสถานีวิทยุ
หรือว่าเอาไก่ ติ
ฮะ
เอาแหลมคือว่าข้อยไปเห็นว่าอ้ายว่าซั่นไปพ้อมันติดด่างอยู่มันสิกินไก่น้อย <laughs> เจ้า
ไปจัดรายการวิทยุ
โอ้
จัดรายการวิทยุ
โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้
ว้าย
จัดรายการวิทยุพร้อมตัวไอ้ยักษ์นี่
เออ บาดสิออกกัดสายไฟเพิ่นหมุนหมดบัด
สายาว่าจังไดไปจัดรายการน่ะ
นักใส่
โอ
อืมอยาก้ใช้
ยักษ์ไส้คนโก้
เออ
อยู่อยู่สถานีใด
ร้อยสองครับ
โอ้สำพ่อผู้สาวหลาย
โอ้ร้อยสอง
แฟนคลับผู้สาว
บ่อยากมาจัดอยู่นี่บ่ชมดาวนี่บ่จัดบ่
จัดบอสมดาวเรดิโอ
ฮะ
107.50 ออนไลน์ไปทั่วโลก ไปอีกหลายสถานี
นี่ ไปจัดให้เพิ่นแหน่
ทั่วประเทศ
เออ
หืมไปจัดให้เพิ่นแหน่เด้อ
นะ
ไปซอย ไปซอย
กูว่าเอาละบ่ได้ให้เพิ่นได้ขายของดีๆซะ
เออนะ
พุ่นกาแฟไปเอากาแฟมาไป
ใช่
กาแฟเทวดามาเว้าให้เพิ่นแหน่
เทวดา
เอาลองโฆษณาให้ดู
ดีเจ
อยากคึกคะนอง
หลักสุดคือนอน
อยากสู้ซ่า
จากคู่ซ่า
ยามหลับยามนอน
น้ำหลับน้ำนอน
อย่าสิลืมเด้อ
ไปเลยลืมเด้อ
กาแฟเทวดา
มันถ้าแค่เปิดตากาแฟแค่เปิดตา
กาแฟเทวดา
เออก็จังว่าจั่งซั้นแหมอยากสิขึ้นสวรรค์
จากขึ้นสวรรค์
ต้องใช้
กาแฟแค่เปิดตาเด้อ
นั่น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยามหลับยามนอน
อืม
กินก่อนนอน
กินจอยนอน
หนึ่งซอง
หนึ่งสอง
พี่น้องสิมีความสุข
น้องมีความสุข
ห่วยว่าให้มันทันได้ไหมล่ะเนาะ พี่น้องสิมีความสุข
พี่น้องมีความสุข
ขึ้นสวรรค์ยองยอง
ขึ้นสวรรค์
ถึงสวรรค์ยงยง
สอดแจ้งมับ
สอดแกงปั๊บ
อื้อหือโอ้ ได้ย้อนอยู่ซั่น
เอาเด้อบัดนี้เฮ็ดปากเด้อสิเว้าเฮ็ดปากสิ่งเด้อ <laughs> คันหัวก็เฮ็ดหัว เออ เอาปากเด้อ อย่าลืม <laughs> โอ้ย ปากบ่ทันเอามันทันเสียงนะแม่อย่าเสียดีเลยเด้อแม่เว้ยอย่าลืม ผู้ใดบ่คึกบ่คัก โอ้ยเนาะเฮ็ดปากให้มันพร้อมเสียง <laughs> หัวห่วยโอ้ยเนาะเว้าน้ำยากเว้ย เอาฝากไว้เด้อกาแฟเทวดากาแฟสำหรับท่านชาย ผู้ใดอยากคึกคักอยากสู้ซ่าอยากมีพลังยามมื้อแลงกินเทวดาเข้าไป ขึ้นสวรรค์อ่องลองอ่องลองยามมื้อเช้าว้ายแม่นอีหลีตัวละสายัณห์มาส่งแน่ <laughs> สิว่าเด้ เอาฝากไว้เด้อบ่าวยักษ์ไส้นี่ล่ะผู้สิไปส่งให้ระวังแต่ขังไก่น้อยไว้ดีมันกัด
เจ้าลาไปกัดงา
โอ้ย
แล้วแล้วบ่ไป
เออ
มันไกลโพดเนาะขี้คร้านขี่รถเนาะ
ครับ
จัดอยู่นี่ใครแน่แม่นบ่
ครับ
เออ
นี่ ห้องบันทึกเสียงวันรุ่งสตูดิโอจั่งซี้คืออยู่เนาะ
ครับ
โอ้ เขาท่าเขาท่าซั่นเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยว เดี๋ยวจั่งค่อยไปเนาะ เดี๋ยวจัดอยู่นี่ล่ะ.